สวัสดีครับนักเรียนสโตอิกทุกท่านนะครับไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ วันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับก็คิดว่าน่าจะสวัสดีกันแล้วล่ะ ถ้า ท่านที่เป็นแฟนคลับทางเซียวบุ๊กนะฮะน่าจะได้รับ การสวัสดีปีใหม่แล้วแต่ไม่เป็นไรถ้าท่านไม่ได้ตามที่นั่นก็ ท่านตามที่ที่เดียวก็สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้วันที่สามเนาะ ก็มีของดีมาแจกนะครับ เป็นอีบุ๊กนะฮะชื่อว่า พลังสุขภาพจิตนะครับหรือว่า RQ นะ ผมไม่ได้เขียนเองนะแต่ผมไปเจอออนไลน์มาแล้วก็คิดว่าดีนะฮะก็เลย ชี้อะไรวะชี้เบาะแสชี้ชี้เป้าให้ท่านละกันให้ท่านไปโหลดมาอ่านนะของฟรีนะครับ ผมตั้งชื่อเองนะว่าเจอเรื่องร้าย เราต้องรอดนะฮะ นี่เป็น ปลายทางนะครับจุดหมายนะ มันเป็นงานของกรมสุขภาพจิตนะครับสุขภาพจิตนะฮะ เขียนตั้งแต่ปีห้าสองนะ ซึ่ง ก็ มีมีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบหน้านะครับ ก็น่าจะพิมพ์ขายนะแต่ว่าทางกรมสุขภาพจิตแล้วก็เอามาทำเป็นอีบุ๊ก เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับให้ท่านอ่านฟรีๆกันนะครับก็เดี๋ยว คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปแล้วกันนะครับจะได้ เข้าไปที่ หน้านี้ครับแล้วก็ท่านสามารถ กดโหลดได้นะ โหลดมันอยู่ตรงมุมนะครับตรงมุมฝั่งนี้นะฝั่งเอ่อ ฝั่งนี้แหละผมไม่รู้ซ้ายขวานะฝั่งเนี้ยฝั่งขอบด้านนี้ <laughs> ขอบด้านนี้นะ มันจะมี มันจะมี อ่าเป็น เป็น ไอคอนดาวน์โหลดครับหรือคุณสามารถปริ้นก็ได้นะเป็นปริ้นก็ได้นะนี่เป็น ลักษณะของแพลตฟอร์ม พี ดี เอฟ นะครับที่ ใน ออนไลน์นะครับใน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 ทางเว็บไซต์นะ ผมไม่แน่ใจว่าทาง อีบุ๊ก เนี่ยมันจะ กดโหลดได้หรือเปล่านะว่าไม่เป็นไรนะฮะก็หาเองแล้วกันครับแต่ว่า ถ้าไม่โหลดก็อ่านก็ได้นะครับอ่านไปเรื่อยเพราะว่าเขาทำได้ทีละหน้าน่าจะอ่านผ่าน มือถือได้ง่ายนะครับ RQ เนี่ยนะ อ่ามันมันมีอังกฤษ มันมาจากอังกฤษคำว่า resilience quotient นะฮะ เป็นอ่าเป็นความฉลาดนะครับเป็นความฉลาดทางด้าน การ ปรับตัวการยืดหยุ่นน่ะฟื้นฟูจาก จาก การเจอสิ่งที่มันแย่ๆนะ ฟื้นฟูจิตใจนะ จากการเจอสิ่งแย่ๆเนี่ย ให้กลับมาอยู่ในสภาวะปกติได้ครับนะฮะ ความจริงแล้วเรื่องนี้มันก็ ทุกคนมีนะ คือเราสามารถให้เวลาเนี่ยเป็นตัวช่วยได้นะในการ เยียวยาจิตใจฮะคือตอนแรกถ้าเราเจอเรื่องร้ายๆเนี่ย มันก็แพนิคเป็นธรรมดาเนาะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปครับ เรา เราเจออะไรมากขึ้นนะครับแล้วก็เราเข้าใจความจริงได้มากขึ้นแล้วก็ ยอมรับความจริงมากขึ้นเนี่ย ทุกอย่างจะค่อยๆกลับมา สู่สภาวะปกติเองครับเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์แต่ว่า ถ้าใครก็ตามที่สามารถ ฟื้นตัวได้ไว ก็จะ ไปต่อได้ไวนะครับนี่ผมผมมองอย่างนี้นะ โดยเฉพาะเรื่องราวของ การเจอวิกฤตนะฮะ เจอสถานการณ์ยากลำบากในชีวิตนะฮะ ถ้าคุณสามารถที่จะ ฟื้นกลับมาได้ คุณก็จะไปต่อได้ครับแต่ว่าถ้าคุณฟื้นตัวไม่ได้ก็ลำบากครับคุณจะมีปัญหาละ ปัญหาทางด้าน จิตใจครับจิตใจ โดยเฉพาะ อาจจะเป็นโรคซึมเศร้านะครับ จะมีภาวะทางจิตได้เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ย เล่มนี้จะช่วยคุณนะ ช่วยดึงให้คุณเนี่ย ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องกลายเป็นคนซึมเศร้านะครับพูดง่ายๆนะ และทำให้คุณผ่านอุปสรรค ผ่านวิกฤตได้อย่าง เร็วมากขึ้นนะครับ ผม ผมเองนี่ด้วยความที่ผมเป็นนักเทรดผมก็เออผมสารภาพว่าผมได้ไป ฟังคลิปของคุณนิ้วกลมนะเดี๋ยวให้ลิงก์คลิปด้วยกันถ้าคุณสนใจนะ เขาได้เอา เอาเนื้อหาจากหนังสือ Resilience นะ ชื่ออะไรวะจำไม่ได้เป็นเป็น ของเกาหลีนะ เขาได้มาคุณนิ้วกลมก็เอาประเด็นที่เขาสนใจนะเอามา มาเล่าให้ฟังใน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 คลิปเขาก็ เออผมรู้สึก ว้าวเลยนะชอบชอบประเด็นนี้มากแล้วก็ นึกถึงวงการเทรดครับเลยมีการ ก็และอีบุ๊กหนังสือที่เขาเขามาเสนอผมก็มีแล้วแหละแต่ผมไม่ได้อ่านนะผมก็ซื้อเก็บไว้นะ ได้เวลาพอดีก็เลยไล่อ่านแล้วก็เฮ้ย น่าสนใจเว้ย มีประโยชน์มากผมเลย เขียนนะฮะ เขียนโดย เอาไป relate ครับไปเชื่อมโยงกับวงการเทรดนะเดี๋ยวก็จะ ขึ้นขายเป็นอีบุ๊กให้ท่านอ่านละกันนะในทางไม่มาเก็ตนะครับ แต่ทั้งนี้ถ้าท่านไม่ไม่ใช่นักเทรดก็ผมว่าเรื่องนี้ ประเด็นเนี้ยเล่มนี้ก็ช่วยท่านได้นะ มีหลายอย่างที่นะฮะ หลายอย่างที่ผมว่าอ่านแล้วนะ มีประโยชน์แน่นอนครับโดยเฉพาะคนที่ค่อนข้างจะมีปัญหานะในการ ตอบสนองกับ สถานการณ์ที่มัน ไม่ได้ดังใจนะ ทำให้เกิดความเครียดนะเกิดความแบบ กดดันแล้วก็ เผื่อแผ่นะ เผื่อแผ่เรียกว่าอะไรนะ รัศมี อารมณ์เชิงลบเนี่ยออกไปรอบข้างนะให้คนรอบข้างรับรู้เนี่ย ทำให้คนคนรอบข้างเกิดความหวาดกลัวเกิด รับอารมณ์กระแทกจากจากคุณเนี่ยผมว่าอันตรายมากนะเนี่ย เรื่องนี้ผมว่า น่าอ่านนะครับน่าอ่านแล้วก็อย่างน้อยนะหนึ่งคือ ทำให้คุณเนี่ย ฟื้นฟูสุขภาพจิตได้ดีขึ้นครับนะหนึ่งนะสองคือ คุณก็จะไม่เผื่อแผ่พลังลบเนี่ยไปให้คนรอบข้างเขาได้แพนิคตามคุณฮะ และสำคัญผมว่านะคือ สุขภาพจิตดีอ่ะ ถ้าคุณมีสุขภาพจิตดีครับ โรคร้ายก็ น่าจะลดลงนะฮะเพราะว่า โรคร้ายหลายอย่างนะมันมาจากความเครียดจากความกดดันเราเองจากภายในนะครับสมองมันหลั่งสาร เคมีที่เป็นพิษเข้าสู่ร่างกายถ้าคุณมี RQ นะ เข้าใจเรื่องนี้นะฮะสุขภาพจิตดีมีพลังชีวิตมีสตินะ ผมว่า สุขภาพกายน่าจะดีตามนะครับนี่ก็มีผมว่า ประเด็นที่เล่มนี้เขาเขียนมาเนี่ยดีมากเลยนะผมว่าแต่ละเรื่องเนี่ยนะ มันมาตั้งแต่เรื่องราวของที่มานะที่มาแล้วก็ เรื่องราวของวิธีการครับแล้วก็ มีการแบบ เสริมสร้างให้กับตัวเอง ปลูกฝังให้กับ เด็กด้วยนะครับแล้วก็ไปใช้กับเนี่ย ครอบครัวโรงเรียนชุมชนด้วยว่าดีมากครับนะฮะก็แนะนำนะแนะนำนะถือว่า เป็นของขวัญ ปีใหม่ละกันนะฮะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับเพราะเพราะเรื่องนี้ก็มีประโยชน์นะลองอ่านดูครับอย่างน้อยมันก็ฟรีเนาะ อ่านไม่ยากครับเนื้อหาก็ไม่มากมีหนึ่งร้อยยี่สิบหน้าแล้วก็ที่สำคัญคือก็จะมีหน้า น่าจะเป็นการ์ตูนแทรกอยู่มากมายครับผมว่า เนื้อหาจริงๆก็มีไม่ถึงหรอกน่าจะประมาณสักไม่ถึงร้อยหน้าครับอ่านไปเรื่อยครับรับรองว่า ดีแน่นอนครับยิ่งคุณศึกษาสโตอิกนะผมว่าเรื่องนี้ คล้ายๆกันครับคล้ายๆกัน เรื่องแรกผมชอบเนี่ยนะเนี่ย มนุษย์เมื่อเจอวิกฤตนะมันจะมีระยะแรกคือช็อก ระยะสองคือ ยอมรับว่าเกิดปัญหาระยะสามคืออะไรครับเริ่มที่จะฟื้นฟูแล้วก็ กลับมา สู่ภาวะปกติครับนี่นี่เป็นธรรมชาติครับถ้าคุณเข้าใจนะ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยพอช็อกแล้วเนี่ยจะคิดว่าทุกอย่างมันจะ โลกมันแตกไง ไม่ใช่ครับเดี๋ยวมันก็ เนี่ยธรรมชาติเรานะช็อกปั๊บสักพักครับ ให้เวลาเยียวยาเริ่มเริ่มยอมรับแล้วสักพักกลับมาที่เดิมครับแต่ปัญหาคือ พอส่วนใหญ่ช็อกแล้วเนี่ย จะทำในสิ่งที่ เรียกว่า ตัดช่องน้อยที่พอตัวอันตรายครับ ถ้าคุณเข้าใจนะว่าเฮ้ยเนี่ยมันมีวัฏจักรนี้นะ มันจะมีเฟสของมันเนี่ย ผมว่าคุณจะผ่านมาได้ครับนะฮะนี่ นี่เป็นแค่ช่วงแรกนะมีประโยชน์นะครับนะถ้าอ่านต่อไปนี่รับรองว่าดีเหลือเกินครับมีประโยชน์แน่นอนนะครับนี่ฮะ นี่เป็นประเด็นที่ผมว่า ดีนะครับผมเจอแล้วคิดว่ามันดีเลยเอามาแชร์ให้ท่านได้ ได้เข้าไปนะฮะเข้าไปโหลดอ่านหรือเข้าไปอ่านกันนะครับ ก็เท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ